Mr. Beast เป็นคนที่มีความหลงใหลโคตรๆมากๆกับ PewDiePie ถ้าคุณเคยได้ดูคลิปของ Mr. Beast สมัยก่อนเนี่ยเขาได้มีการพูดถึง PewDiePie บ่อยมาก ซึ่งปัจจุบัน PewDiePie มียอด sub มากถึง 100 ล้าน sub เลย Mr. Beast เนี่ยก็เลยไปแล้วนะ ถือได้ว่า 2 คนเนี่ยเป็น king ของ YouTube แถมวิดีโอแรกของช่อง 2 คนเนี่ยก็ยังเป็น Minecraft เหมือนกันด้วย Mr. Beast ชอบ PewDiePie มากเพราะว่า PewDiePie เนี่ยเป็นช่องที่มีคุณภาพ ซึ่งจุดยืนที่ PewDiePie เนี่ยยืนมาโดยตลอดคือเป็นช่องที่มีความโด่งดังมากที่สุดใน YouTube โดยที่เราจะไม่มีการพูดถึงทีวีซีรีส์ซึ่งเป็นช่อง bot นะครับ 95%ของช่อง YouTube ที่มีความโด่งดังเนี่ยส่วนมากจะเป็นช่องเพลง ช่องทีวีซีรีส์ไม่ก็ช่องเด็กนะครับ ซึ่งนั่นเป็นเพราะว่าช่องเหล่าเนี่ยมีเงินทุนมี production ที่มันมากกว่าคนธรรมดาปกติ ซึ่งมันดันคล้ายกับสิ่งที่ Mr. Beast มีอยู่ตอนนี้ ซึ่งวิดีโอต้นฉบับของวันนี้ครับก็มาจากช่องนี้ช่อง Patrick เขาเป็นช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับสนุกมากเลยสำหรับใครที่อยากดูต้นฉบับนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปดูช่องเขาได้เลยนะครับและวันนี้ผมจะมาแนะนำแว่น Ophtus รุ่น Phantom ครับเป็นแว่นที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีพิเศษชื่อว่า Laser Cut ซึ่งใช้ระบบสั่งการ G-Code Programming แบบที่ใช้ผลิตเครื่องมือแพทย์ผลิตเครื่องบินเลยครับโดยจุดเด่นของรุ่นนี้คือดีไซน์ครับคือมีความเท่มากๆเหมาะสำหรับโครงหน้าทุกรูปแบบครับและอีกอย่างคือการป้องกันแสงสีฟ้าครับซึ่งไม่เหมือนกับแว่นธรรมดาทั่วไปใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างสามารถตัดเป็นแว่นสายตาได้ด้วยนะครับและอีกอย่างอย่าลืมใช้โค้ด shanakung เพื่อลดมากถึง 100 บาท คุณซื้อเขาจ้างผม ย้อนกลับไปเมื่อปี 2013 ที่ MrBeast เนี่ยยังมียอด sub แค่ 712 คน เขาได้อัปโหลดวิดีโอที่มีคุณภาพต่ำทุกๆวัน โดยที่เขาได้ยอดวิวไปแค่ 10-20 วิวเท่านั้น โดยวิดีโอของเขาก็เหมือนกับคลิปทั่วไปครับคือมี gameplay แล้วก็มีเสียงของ MrBeast
Comes with emerald armor and emerald tools.
เขาเป็นคนที่คิดไอเดียได้เร็วมากครับ เขามักจะหาไอเดียการทำคลิปต่างๆ โดยไม่รอที่จะนำเสนอมันออกมาครับ เช่น PewDiePie ได้เงินเท่าไหร่ นี่เป็นคลิปแรกจากหลายคลิปที่จิมมี่หรือ MrBeast เนี่ยทำเกี่ยวกับ PewDiePie โดยคลิปนี้ทำให้เขาได้มี 1,000 วิวจากฝีมือของตัวเขาเอง และในเวลาต่อมาเขาก็ได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับ PewDiePie มาอีกคลิปครับ ซึ่งเป็นคลิป PewDiePie อีกแล้ว ซึ่งจิมมี่จะออกมาอัปเดตเกี่ยวกับจำนวนเงินของ PewDiePie ตลอด จนกระทั่งกูเกลียด PewDiePie ซึ่งเชื่อว่าเป็นเรื่องปกติเลยครับที่ยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยจะออกมาทำเกี่ยวกับ PewDiePie เพื่อให้ได้ยอดวิว ผมไม่ได้เกลียด PewDiePie หรอกครับ แต่ว่าผมแค่อยากรู้ว่าคุณจะกดคลิกคลิปนี้มากี่คนนะซึ่งเขาก็ทำคลิปนี้มาเรื่อยๆ โดยกลุ่มเป้าหมายเนี่ยคือคนที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์ PewDiePie ในเวลานั้นมียอด sub มากถึง 25 ล้าน sub เล่นเกมทำคลิปตลกฮาๆเช่นเคยที่เขาจะคอย entertain กับเหล่าคนดูที่มาดูคลิปเขาแต่อีกฝั่งหนึ่งคือ PewDiePie ทำเงินได้มากแค่ไหนถ้าให้พูดตามตรงยูทูบเบอร์หลายคนก็ออกมาทำคอนเทนต์แนวนี้เหมือนกัน แต่มีแค่เขาคนเดียวเท่านั้นที่ได้ยอดวิวมากกว่าชาวบ้าน ซึ่ง 2014 เนี่ย MrBeast ได้ไปมากถึง 250,000 วิว โดยที่ 80,000 วิวเนี่ยส่วนมากจะมาจากคลิปที่เกี่ยวกับ PewDiePie และในปี 2015 มันก็เริ่มหนักขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็น thumbnail หรือชื่อคลิป ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกี่ยวกับ PewDiePie PewDiePie คือยูทูบเบอร์อันดับ 2 ประวัติ PewDiePie ใน 2 นาที และ PewDiePie ทำเงินได้เท่าไหร่ ความคิดของจิมมี่ตอนนี้มีแต่ PewDiePie เท่านั้นแหละครับ คุณนะ MrBeast ได้มีการทำคลิปเกี่ยวกับ outro ที่แย่ที่สุดและ intro ที่แย่ที่สุดใน YouTube โดยที่เขาจะมาคอยวิจารณ์เกี่ยวกับยูทูบเบอร์ต่างๆ ที่มีการใช้ outro intro ที่แปลกผมคิดว่าการที่มันมีเว็บไซต์ของ Bandicam อยู่ข้างบนมันทำให้คลิปนี้ห่วยแตก ซึ่งในเวลาต่อมา 2 คลิปวิดีโอนี้ก็ถูกลบไปครับ แต่ซีรีส์นี้ก็ถูกดำเนินมาถึง 60 EP ซึ่งหลายคลิปของเขาก็ทำให้เขาได้หลายล้านวิวเลย มันทำให้เขาได้คนติดตามจริงๆ และฐานคนดูของเขาก็เริ่มเด่นชัด ต้องเรียกว่าเป็น original series จริงๆ เขาเริ่มที่จะมีความรู้ด้านไวรัลและก็ไม่หยุดที่จะพัฒนานับ1ถึง 10,000 นี่คือคอนเทนต์วิดีโอที่ mrbeast เนี่ยคิดขึ้นมาเองครับ ซึ่งเจ้าของคลิปเนี่ยถึงกับบอกว่าผมไม่อยากจะเชื่อ ยกตัวอย่างคลิปนี้ที่เขาใช้มีดพลาสติกฟังไม่ผิดครับมีดพลาสติกในการตัดโต๊ะเขาทำเป็นอาทิตย์เลยแต่เขาก็ได้กระแส หลังจากที่เขาได้คอนเซปต์ในการทำคลิปแบบนี้แล้วเขาก็เริ่มทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆครับนับ1ถึง10,000 ดูคลิปหมาเต้น 10 ชั่วโมง อ่านคำอังกฤษที่ยาวที่สุดในโลก ในปี 2016 เขาก็ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ PewDiePie อีกต่อไป แล้วก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์วิดีโอเกี่ยวกับยูทูบเบอร์มือใหม่แล้วด้วย คอนเทนต์ใหม่ของเขาก็เริ่มผุดออกมาเรื่อยๆใน YouTube ของเขา แต่ดูเหมือนว่าลึกๆในใจของเขาก็เหนื่อยกับคอนเทนต์นี้พอสมควรเลย pewdiepie vs T Series การแข่งขันที่ดูเดือดเผ็ดมันมากที่สุดในปี 2018 pewdiepie เป็นคนที่มียอด sub มากที่สุดใน YouTube แต่ในวันนี้ทีวีซีรีส์จะทำให้มันเปลี่ยนไป เมื่อกระแสนี้เริ่มเข้ามา มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ ที่จะติดตามว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไง ซึ่งตอนนั้น mrbeast ก็มีมากถึง 10 ล้าน subscribe แล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่านี่จะเป็นโชคลาภมากที่สุดของ mrbeast ในเวลานี้แล้วครับ เพราะอย่างที่รู้ mrbeast นี่ได้มาเกาะกระแสนี้เอาไว้อย่างเหนียวแน่น ผมซื้อบิลบอร์ดทุกที่ในเมืองเพราะสิ่งนี้ โดยในคลิปจะเป็นจิมมี่มาซื้อบิลบอร์ดเพื่อจะบอกให้ทุกคนกดติดตามให้กับ PewDiePie พูดคำว่า PewDiePie 100,000 ครั้ง donate 10,000 เหรียญให้กับ PewDiePie และโปรโมท PewDiePie ในสนามกีฬา mrbeast ได้เริ่มกลับไปเป็น fanboy ของ PewDiePie อีกครั้งหนึ่ง
PewDiePie currently has the most liked non-music video on YouTube, and we don't want to steal a title from our king. That would be treason.
ในเวลาต่อมา mrbeast ก็ได้โปรโมทช่อง YouTube ให้กับ PewDiePie อย่างมากมาย กับวลีเด็ด Subscribe to PewDiePie เปรียบเทียบกับยูทูบเบอร์คนอื่นที่ทำคอนเทนต์นี้ mrbeast กลับได้ไปมากกว่า 10 ล้านวิวในทุกวิดีโอ ซึ่ง mrbeast ก็เป็นคนที่คอยเชียร์ในการแข่งขันนี้เป็นเวลาที่นานที่สุดให้ผมพูดถึง mrbeast เหรอ เขาเหมือนกับเป็นองครักษ์ของ channel ผม แต่แล้วกระแสนี้ก็ต้องถูกจมลงไปครับ ซึ่งหลังทีวีซีรีส์ชนะ PewDiePie ไป mrbeast ก็ไม่ได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับ PewDiePie อีกเลย และทีวีซีรีส์ก็นำโด่ง PewDiePie แต่คุณเคยสงสัยไหมครับ ถ้า mrbeast อยากเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งในแพลตฟอร์มนี้ทำไมเขาถึงใช้เงินจำนวนมากไปกับการโปรโมท PewDiePie
I think it's a good look for the platform if the top guy is just like this chill guy that homegrown and
ถ้าให้พูดตามตรง PewDiePie นี่คือถูกกฎหลักการเป็นยูทูบเบอร์แบบ 100%เลยครับ นั่งหน้าคอมในห้องโง่ๆ คอยทำคลิปวิดีโอ คือเขาจะเปิดบริษัทใหญ่โตก็ได้นะครับ แต่เขาก็เลือกที่จะนั่งโง่ๆอยู่ในห้อง เพราะงั้นการที่ PewDiePie มาถึงจุดนี้นั่นแสดงให้เห็นว่าคุณก็สามารถทำได้เหมือนกัน ไม่ครับไม่จริง PewDiePie เป็นช่องยูทูบเบอร์ช่องเดียวที่ติดอันดับ 30 ได้ เพราะทุกช่องจะเป็นเกี่ยวกับองค์กรบริษัทต่างๆ ที่ทำเกี่ยวกับสื่อ ซึ่ง mrbeast ก็บังเอิญเป็นแบบนั้นเหมือนกัน mrbeast มีคนทำงานในบริษัทมากกว่า100 คน ลงเงินไปมากกว่า100 ล้านดอลลาร์ในการ production ในการจัดทำวิดีโอต่างๆ นั่นหมายความว่าเบื้องหลังแล้ว mrbeast อาจจะกำลังต่อสู้กับ PewDiePie ในฝั่งเดียวกับ T-Series ก็เป็นได้ จริงที่ mrbeast เคยถ่ายวิดีโอในห้อง เริ่มจัดทำวิดีโอด้วยตัวเขาคนเดียว mrbeast ลงทุนไปเยอะมากกับการเป็นผู้นำเพื่อที่จะต่อสู้ไม่ให้แพลตฟอร์ม YouTube ถูกครอบงำโดยองค์กรต่างๆ แต่นั่นก็เป็นสาเหตุที่ mrbeast สามารถเอาชนะ PewDiePie ได้ ซึ่งก็เพราะว่าเขาเป็นองค์กรบริษัทนั่นเอง วิดีโอต่างๆของ mrbeast ต้องบอกว่ามันอลังการมากๆ เพราะว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วเหตุผลอันใดเล่าที่ mrbeast จะแพ้กับ PewDiePie ผู้ชายที่นั่งทำคลิปวิดีโออยู่คนเดียวมาเป็นปีๆเพื่อความสนุก แต่สำหรับ mrbeast เขาเป็นมากกว่านั้น ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ต้องการครับ ได้มีคนถามคำถามนี้กับ mrbeast คุณต้องการแซงหน้า PewDiePie หรือเปล่า คุณจะไปเกินกว่า PewDiePie หรือเปล่า เดี๋ยวก็รู้ ไม่ดิเอาดีๆผมแค่อยากได้ผู้ติดตามหนึ่งคนจากเขาเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นรอดูแล้วกันหลังจากนั้นผมจะบินไปหาเขาแล้วเราก็คุยกัน คุณอยากจะเอาชนะ PewDiePie หรือเปล่าหมายความว่าไง ผมเชื่ออย่างสุดใจว่าคุณจะมี subscribe มากกว่า PewDiePie ผมก็แค่อยากจะเป็นอันดับ top ไม่รู้สิ ซึ่งมันก็ต้องผ่านเขาทุกสิ่งทุกอย่างที่ MrBeast ทำมันทำให้ช่องของเขาได้เติบโตขึ้น และจิตใจของเขาก็ยังจดจ่ออยู่กับการเติบโตของช่องของตัวเอง ความมุ่งมั่นของเขาเหมือนยังอยู่ใน 2013 แต่ดูเหมือนว่า MrBeast จะเกลียดคำถามที่เกี่ยวกับ PewDiePie บางทีอาจเพราะเขาให้เกียรติ PewDiePie หรือเขาอาจจะเจอมันบ่อยใครจะรู้ แต่มันจะเป็นอย่างนั้น mrbeast จะต้องขึ้นรับตำแหน่งอันดับหนึ่งของยูทูบเบอร์อย่างแน่นอน มันอาจจะดีก็ได้หมายถึงถ้า MrBeast ได้เป็นผู้นำคนใหม่ของแพลตฟอร์ม YouTube เขาทำให้สังคม YouTube มันดีขึ้น เขาผลักดันแพลตฟอร์ม YouTube เขาโปรโมทให้ยูทูบเบอร์บางคนแบบฟรีๆ เขาบอกวิธีการบอกทุกอย่าง เขาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการบริจาคและการช่วยเหลือคนมากมาย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยม และหนึ่งสิ่งที่ mrbeast ได้เป็น ผู้ชายในห้องนอน จะทำวิดีโอให้กับแฟนคลับของเขา เป็นอุดมคติว่ายูทูบเบอร์ควรจะเป็นยังไง เขาไม่ใช่ PewDiePie อีกคน mrbeast พิสูจน์ให้เห็นว่าจากยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ผลิตวิดีโอที่บ้านก็สามารถเป็นองค์กรใหญ่ๆ ที่ผลิตวิดีโอคุณภาพต่างๆ ให้กับคนดูได้อย่างมากมาย และในวันหนึ่งเขาจะเป็นยูทูบเบอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน YouTube Subscribe to Mr. Beast ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ได้มารับชมคลิปนี้กัน คลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาคลิปต้นฉบับมาแปลเท่านั้นนะครับ ถ้าหากว่าใครอยากดูต้นฉบับเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง สามารถไปดูแบบเป็นภาษาอังกฤษได้เลย ช่วงนี้ผมหายไปหลายวันเพราะตรุษจีนนะครับ ไปเจ๊กมา 3 วันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วย อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับไว้เจอกันคลิปถัดไปครับขอบคุณทุกคนมากๆ